ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ได้ไปเซิร์ฟนอกมานะครับเนาะและได้เห็นกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับเป็นกิจกรรมเพชรม่วงนะครับ พี่ก็เลยแบบว่าน่าสนใจนะครับเนาะก็คือน่าจะเข้าไทยด้วยนะครับสำหรับไอเทมต่างๆที่มีให้แลกนะครับ พี่ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนนะครับได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับว่าวันที่อัปเดตเข้าไทยนะครับที่สามารถแลกได้ในวันที่ สิบแปดหามที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนเราก็สามารถนะครับเนาะดูเป็นแนวทางได้นะครับ ทุกคนและที่สำคัญก็คือ ตอนนี้เซิร์ฟนอกสามารถแลกได้แล้วนะครับ ใครที่แบบว่าเล่นในส่วนของเซิร์ฟจีนอยู่เซิร์ฟอินโดอยู่นะครับเนาะหรือว่าเซิร์ฟในส่วนของเซิร์ฟนอกหลายๆเซิร์ฟนะครับส่วนมากจะแลกได้แล้วนะครับทุกคนเออและคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าเพชรนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็คืออยากได้นะครับในส่วนของฟรีๆจากพี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนมาเรามาดูกิจกรรมเพชรม่วงกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนก็คือนี่เลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นทางด้านของซุดตัวนี้เลยนะครับ ที่แบบว่ามีให้เราได้แลกนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอัปเดตเข้ามานะครับแค่ สาม วัน สี่ วันเท่านั้นนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ มีชุดหนึ่งนะครับที่แบบว่าไม่ได้ใช้เพชรจริงเลยนะครับ มีให้เราแลกแบบเพชรม่วงเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นชุดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านกล่องนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นกล่องประมาณนี้นะครับ ส่วนมากทุกคนสังเกตได้เลยนะครับว่าจะได้เพิ่มเพชรนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีตั้งแต่หนึ่งเพชรสามเพชรเก้าเพชรนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสกินปืนตัวนี้นะครับบวกอัตรานะครับ ทุกคนก็คือมีให้เราแลกแล้วก็ทรงผมตัวใหม่นะครับ ทุกคนเป็นทรงผมตัวนี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีให้เราแลกนะครับ แล้วก็ มีสกินปืน Desert Eagle นะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับ เอ ซี แปดสิบ นะครับ ทุกคนที่แบบว่ามีให้เราได้แลกนะครับ ทุกคนก็มีแต่สกินปืนแหล่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็สกินหมัดก็มีกับเขาด้วยสำหรับปีนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนอยากได้สกินหมัดนะครับ ก็มีแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของสกินปืนลูกซองนะครับ ที่แบบว่าบวกนะครับเนาะในส่วนของระยะอัตราด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสกินปืนกอชานะครับเนาะที่แบบว่าสถานะโคตรดีแถมสำคัญก็คือมีให้เราแลกแบบฟรีๆนะครับเนาะแต่ได้เพิ่มเพชรจริงอยู่นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของสไนตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็ปืนมินินะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ทุกคนแล้วก็มีจำพวกแบบว่าสกินไอวอลแล้วนะครับเนาะก็ถือว่า มีของให้เราแลกนะครับเรียกว่าเยอะพอสมควรนะครับเนาะเยอะนะครับทุกคนใช้คำว่าเยอะจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีให้เราแลกนะครับเนาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดไม่ใช่นะครับก็คือตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับจะอยู่กับเราประมาณห้าวันเต็มๆนะครับเนาะในการแลกนะครับทุกคนก็ถือว่า เราแลกไปแล้วเราได้เป็นวันไหมหลายคนถามนะครับก็คือถ้าเราแลกไปแล้วนะครับพี่ก็ตอบเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะได้แบบถาวรนะครับฉะนั้นก็คือถ้าทุกคนจะแลกอะไรนะครับก็ ต้องคิดให้ดีก่อนละกันนะครับเนาะว่าอยากได้จริงไหมนะครับเนาะหรือว่ามันใช้งานจริงได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอย่าเอาความสวยงามเป็นหลักนะครับทุกคนหรือว่าอย่าเอาความที่แบบว่าเอฟเฟกต์เยอะเป็นหลักนะครับเนาะเน้นใช้งานละกันนะครับทุกคนแล้วก็ skin หมัดนะครับทุกคนก็มีให้แลกนะครับเนาะบางคนอยากได้ skin หมัดหรือว่าไม่เคยมี skin หมัดนะครับเนาะก็เตรียมตัวนะครับทุกคนปีนี้นะครับมี skin หมัดให้เราแลกด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ice wall skin ปืนอีกเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ice wall ก็มีให้เราแลกเยอะมากๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องก็คือ มีของให้เราแลกนะครับใช้คำว่าจะพูดยังไงดีนะครับเนาะก็คือทุกคนหาเพชรม่วงให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับแต่เพชรจริงก็ต้องได้หาด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างนะครับเนาะเกือบจะทุกอย่างเลยนะครับประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือจะได้ใช้เพชรจริงเข้าช่วยนะครับทุกคนเพราะว่าจะไม่มีนะครับเนาะในสองชุดฟรีเลยนะครับก็พี่ไปแอบดูมาในเซิร์ฟนอกหลายๆเซิร์ฟก็คือส่วนมากจะมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับที่แบบว่าให้เราได้ใช้เพชรม่วงนะครับในการแลกนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสัตว์เลี้ยงก็มีทุกตัวนะครับมีตั้งแต่ตัวใหม่จนถึงตัวเก่าหรือว่าตัวที่เราแล้วนะครับแล้วก็ skin กระเป๋าก็มีนะครับนี่เลยนะครับเป็นปีกนกก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับปีกมังกรก็มีนะครับหรือว่า Black Dragon นะครับ Blue Dragon ก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ skin กระเป๋าเยอะมากนะครับทุกคนแล้วก็มีทางด้านของ skin สเก็ตบอร์ดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีหน้าตาต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงท่าเต้นด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าท่าเต้นนะครับก็มากับเขาด้วยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่า อยากได้ท่าเต้นนะครับทุกคนหรือว่าท่าทางนะครับก็จะมีแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนแต่ละท่าทางหรือว่าท่าเต้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีประมาณ สองสาม ท่าทางนะครับแล้วก็จะมีทางด้านกองศพนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามามีให้เราได้แลกด้วยนะครับแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราสามารถแลกได้แต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละเซิร์ฟแลไม่เหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ที่แน่จะมีนะครับก็จะมีทางด้านของ skin ice wall ตัวนี้นะครับมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนก็คือทุกคนจะได้แลกแน่นอนนะครับสำหรับ skin ice wall ตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า สุดจัดแน่นอนนะครับสำหรับ skin ice wall ตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ skin รถตัวนี้นะครับทุกคนก็จะได้แลกแน่นอนนะครับจะมีแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนนะครับไม่ควรพลาดละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่า skin ice wall skin รถ skin ระเบิด skin มอเตอร์ไซค์นะครับก็ จะมีเข้ามาให้เราแลกแน่นอนนะครับทุกคนก็เกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire World Series นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆหรือว่าอยากรู้ในส่วนกิจกรรมใหม่ๆนะครับก็ ต้องเป็นช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมฟรีๆนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้แน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย